สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการตรวจภายใน สาวโสดหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวค่ะ บางคนกลัว บางคนอายไม่กล้าตรวจ แล้วจริงๆการตรวจภายในเนี่ยจำเป็นไหมสำหรับสาวๆแบบเรา วันนี้เราจะไปหาคำตอบเรื่องนี้กับแพทย์หญิงรุ่งทิพย์ชัยพรโภคิน นายแพทย์ชำนาญการกลุ่มงานสูตินรีเวชจากโรงพยาบาลพระนั่งเกล้ากันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้ส้มมีข้อสงสัยสำหรับสาวๆเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการตรวจภายในอะค่ะ ว่าจริงๆสำหรับผู้หญิงเนี่ยจำเป็นแค่ไหนแล้วใครที่ควรตรวจบ้างคะคุณหมอ
ค่ะสำหรับการตรวจภายในนะคะก็จะเป็นการตรวจเช็คดูอวัยวะเพศของผู้หญิงนะคะทั้งในส่วนภายในและภายนอกนะคะโดยเราก็จะสามารถตรวจได้ทั้งในส่วนของช่องคลอดนะคะปากมดลูกตัวมดลูกแล้วก็รังไข่นะคะจริงๆการตรวจภายในเนี่ยจะประกอบไปด้วย2ส่วนนะคะในส่วนของการดูในช่องคลอดนะคะแล้วก็การคลำอวัยวะที่อยู่ในช่องท้องค่ะถ้าถามว่าใครที่มีความจำเป็นจะต้องตรวจภายในนะคะจริงๆก็คือ ผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์ทุกคนนะคะรวมถึงกระทั่งคนที่หมดวัยทองเป็นวัยทองไปแล้วอะค่ะก็ยังมีประโยชน์ในการที่จะตรวจเป็นระยะระยะค่ะเพราะว่าประโยชน์ของการตรวจเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีอาการผิดปกตินะคะเช่นมีเรื่องของการตกขาวผิดปกติมีเรื่องของเลือดออกผิดปกติหรือว่ามีอาการปวดท้องน้อยเนี่ยค่ะการตรวจภายในเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สาเหตุของโรคนะคะแล้วก็สามารถรักษาได้ตรงจุดค่ะหรือแม้กระทั่งในคนที่ไม่มีอาการนะคะการตรวจภายในเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ค่ะในการที่จะค้นหาความผิดปกติตั้งแต่ในระยะแรกนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่เราตรวจภายในเราสามารถที่จะคัดกรองมะเร็งปากมดลูกไปได้ด้วยค่ะ
แล้วอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยค่ะสาวๆบางคนค่ะคุณหมออาจจะยังไม่ได้แต่งงานหรือว่าไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนน่ะค่ะแบบนี้ควรจะต้องตรวจไหมคะคุณหมอ
ค่ะอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าในส่วนของการตรวจภายในเนี่ยเราสามารถที่จะประเมินอวัยวะในอุ้งเชิงกรานได้ด้วยค่ะถึงแม้จะไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะคะแต่ว่าเรื่องของความผิดปกติในส่วนของตัวมดลูกหรือรังไข่เช่นเนื้องอกมดลูกหรือว่าถุงน้ำรังไข่เนี่ยค่ะก็ยังมีความเสี่ยงเท่ากับคนปกตินะคะเพียงแต่ว่าในคนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เนี่ยในส่วนของเรื่องมะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่ะอาจจะเสี่ยงลดลงเนื่องจากโอกาสในการที่จะได้รับเชื้อ HPV จากเพศสัมพันธ์เนี่ยก็จะลดลงแต่ยังไงก็ตามนะคะก็ยังแนะนำให้ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเป็นระยะเหมือนกันค่ะ
จากที่คุณหมอกล่าวมานะคะก็คือถ้าเกิดตรวจภายในแล้วเนี่ยเราอาจจะได้ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยทีนี้ส้มทราบมาว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจริงๆคือเดี๋ยวเนี้ยจะมีหลายแบบจริงๆเราควรเลือกตรวจแบบไหนคะคุณหมอ
จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3แบบใหญ่ๆนะคะแบบแรกนะคะก็จะเป็นการตรวจดูเซลล์ที่ปากมดลูกโดยตรงเลยค่ะ โดยคุณหมอก็จะใช้อุปกรณ์นะคะไปเก็บที่บริเวณปากมดลูกนะคะแล้วก็นำไปป้ายลงบนสไลด์หรือว่าใส่ในน้ำยาแล้วก็นำไปวิเคราะห์นะคะซึ่งถ้าผลตรวจออกมาปกติเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจซ้ำได้อีกที่2ปีเลยค่ะแบบที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจคัดกรองเชื้อ HPV ค่ะซึ่งถ้ามีการติดเชื้อ HPV ที่ปากมดลูกเนี่ยค่ะก็จะทำให้มีโอกาสพัฒนากลายเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะคะจริงๆตัวเชื้อ HPV เนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์นะคะแต่ว่าเราก็จะคัดกรองหาเชื้อ HPV ที่มีความเสี่ยงสูงในการเกิดมะเร็งปากมดลูกค่ะ ซึ่งการเก็บเชื้อ HPV เนี่ยสามารถที่จะเก็บโดยบุคลากรทางการแพทย์ก็ได้ หรือว่าผู้ป่วยสามารถเก็บเองได้ค่ะ เป็น self-test นะคะ ซึ่งถ้ามันปกติเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจซ้ำได้อีกทีที่ 5 ปีเลยค่ะ แบบที่3นะคะก็จะเป็นในส่วนของการนำน้ำส้มสายชูไปป้ายที่บริเวณเยื่อบุปากมดลูกนะคะ จากนั้นก็ดูลักษณะการเปลี่ยนแปลงของฝ้าขาวที่ปากมดลูกค่ะ ซึ่งทั้ง 3 วิธีเนี่ยก็แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วก็บริบทค่ะ
อย่างน้ำส้มสายชูนี่หมายถึงว่าเหมือนเรา test เบื้องต้นด้วยตัวเองหรือว่าต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์คะคุณหมอ
ค่ะอันนี้จะต้องเป็นการตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ รวมถึงอาจจะต้องมีประสบการณ์ในการแปลผลด้วยค่ะ
แล้วสำหรับบางท่านนะคะคุณหมออาจจะมีประวัติคนในครอบครัวเนี่ยเคยเป็นมะเร็งมาก่อนแบบนี้ควรจะตรวจถี่กว่าคนปกติทั่วไปไหมคะคุณหมอ
ค่ะจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งในครอบครัวนะคะ ตัวประวัติมะเร็งในครอบครัวที่อาจจะส่งผลต่อเรื่องของอวัยวะในอุ้งเชิงกรานที่ผิดปกติอะค่ะ เช่นตัวมะเร็งเต้านม
ค่ะ
มะเร็งรังไข่ หรือว่ามะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีประวัติคนในครอบครัวเป็นนะคะ อาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้คนในครอบครัวเดียวกันเนี่ยมีความเสี่ยงสูงขึ้น ดังนั้นอาจจะต้องมีการตรวจภายใน แล้วก็อาจจะมีการอัลตราซาวด์ช่องคลอดเป็นระยะถี่กว่าคนปกติค่ะ รวมถึงอายุที่เริ่มตรวจอะค่ะ ก็อาจจะต้องถี่ขึ้นด้วยค่ะ เร็วกว่าปกติ
แล้วสำหรับบางท่านที่อาจจะเหมือนตัดมดลูกไปแล้วค่ะคุณหมอหรือในวัยหมดประจำเดือนน่ะค่ะแบบนี้ยังจำเป็นที่จะต้องตรวจในส่วนของการตรวจภายในอยู่อีกไหมคะ
ค่ะการตรวจภายในนะคะจริงๆเนี่ยเราจะให้ตรวจจนถึงอายุ 65 ปีนะคะแต่ว่าจะต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีผลตรวจที่ปกติภายใน 10 ปีนะคะโดยถ้าเราตรวจแบบเซลล์อะค่ะควรจะต้องมีผลตรวจที่ปกติอย่างน้อยติดต่อกัน 5 ครั้งขึ้นไปนะคะแต่ถ้าเป็นแบบเชื้อ HPV เนี่ยอาจจะต้องมีผลตรวจที่ปกติ 2 ครั้งขึ้นไปถึงจะสามารถหยุดตรวจได้ค่ะแต่ว่าในคนที่ยังมีความเสี่ยงเช่นมีคู่นอนหลายคนอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้จะอายุถึง 65 ปีก็อาจจะยังแนะนำให้ตรวจต่อไปนะคะส่วนในเรื่องของการที่ได้รับการตัดมดลูกเนี่ยค่ะก็จะต้องดูว่าคนไข้ได้รับการตัดปากมดลูกไปด้วยหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าได้รับการตัดปากมดลูกไปด้วยแล้วผลพยาธิของตัวปากมดลูกเนี่ย ออกมาว่าปกติไม่ได้มีเซลล์มะเร็งอะค่ะเราสามารถที่จะหยุดตรวจได้ค่ะแต่ว่าในคนที่เราไม่ทราบผลชิ้นเนื้อค่ะเราอาจจะต้องมีการให้ตรวจต่อไปโดยอาจจะคัดกรองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซลล์หรือว่าเชื้อ HPV ก็ได้ค่ะจนกว่าจะปกติถึงสามารถหยุดได้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณหมอช่วยฝากคำแนะนำสำหรับสาวๆค่ะที่บางคนอาจจะยังกลัวหรือว่าอายไม่กล้าตรวจภายในค่ะคุณหมอ
จริงๆการตรวจภายในเนี่ยก็เป็นการตรวจที่อวัยวะเพศนะคะก็ไม่แปลกที่สาวๆหลายคนนะคะอาจจะมีอาการเขินอายหรือว่ารู้สึกกลัวเจ็บได้นะคะแต่ว่าจริงๆการตรวจภายในเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าในการตรวจภายในเนี่ยเราจะตรวจในสถานที่ที่มีความมิดชิดและก็เป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็คุณหมอก็จะเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับช่องคลอดของคนไข้นะคะดังนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนสาวๆหลายๆคนนะคะมาตรวจภายในกันนะคะแล้วก็จะได้คัดกรองมะเร็งปากมดลูกไปด้วยเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนค่ะ
ยังไงวันนี้ส้มต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจภายในสำหรับสาวๆของเรานะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวๆได้รับคำแนะนำจากคุณหมอแบบครบถ้วนแล้วนะคะการตรวจภายในเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเราควรตรวจภายในอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันโรคร้าย โดยเฉพาะมะเร็งปากมดลูกค่ะ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปตรวจภายในบ้างนะคะ